สังคมก็สวัสดีกับคุณวันวันนะคะ ขอบคุณนะคะเด้อที่แวะมาเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ไทยอีกมือหนึ่งค่ะ คุณยาแดง สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า คุณแม่คุณยาแดงกระเซาแหละมันก็สิได้กินหลายแล้ว คึดอยู่มื้อนี้ยังวะกะสิ เฮ็ดตำบักหุ่งกับลวกเส้นนั่น คุณกองศรีสวัสดีค่ะแม่ผู้ไทยจ้าสวัสดีค่ะ แวะมาเถอะมันฮ้อน คือเฮาย่างซอกซอกเมื่อยแท้ อันยามใดละเนาะเพิ่นสิอวยมาอีกคุณฝนก็ได้ คุณวาดสารีวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจ สู้ๆเด้อเฮ็ดหยังก็ได้บ่ได้ง่ายจักอันดอกเพื่อนเอ้ยเฮาคือกันนั่นล่ะ คุณปรางทิพย์จันกลองกำลังรับชมนะคะ คุณปรางทิพย์จันกองสวัสดีค่ะ คุณยายและก็ติด ลิขสิทธิ์หนึ่งคลิปก็เลยลบ ไปแล้วว่าสัน คุณติม วันนี้ไม่ได้ไปไหน เป่าน้ำ จ้า เดี๋ยวก็จะไปตัดหญ้า คุณกองศรีทราบมากกำลังรับชมค่ะ เชิญค่ะ คุณแม่กองศรีได้มาเปิดบ้าน ยืนยันตัวตนตอนเที่ยงครึ่งค่ะ ขอบคุณกับคุณวันวันจ้าพ่อสนะคะคุณเพื่อนเพื่อน กนกพรไปชนประท่านหาปลาแล้วว่าสันโอ้โห ขอบคุณมากมายนะ สวัสดีทักทายกันเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนจ้ามื้อนี้เป็นไดน้อ คุณสมพรบ้านคุณสมพรขอนแก่นฝนส่งคือย่ามบันสิเกี่ยวเขาเนี่ยเตียวบังเขาบ่บ่หากัน บ่ทันได้แตกกกแตกกออยู่ พอฉะนั้นแห่งว่าจักหน่อยมันออกพรรษาตาวงสารีบ้าน ยายสวัสด กะกินตามมาคงแซ่บจ้า แต่ไปแบบนั้นต้องใจเย็นแน่เนาะ คันใจบ่เย็นไปบ่ได้มองหัน นะคะ สวัสดีทักทายกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าเอ้ย จำมัมมัมไข่ปลา จ้าว่าซะโอ้กินหม่ำไข่ปลาพร้อมบ่เบยเด็กผู้ไทย ส่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณปางทิพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีบ๊ายบายจ้า คุณสังคมก็สวัสดีกับแม่หวาดนะคะ อย่าแดงพาลุยพ่อสนัน สวัสดี ไปหาพ่อสนันว่าเป็นหยังดอกเนาะมือหน้ามือไม่มีอยู่เนาะ เนาะพ่อสนัน คุณกนกพรพุทธซาซาหายก็คนตาบอดในหมู่บ้านนี่บ่ บ่ได้เห็นอีหยัง คันบ่อยู่กลางแจ้งจังสีแหงกระเต็กคันบ่มีแว่นน่ะ แม่แดงอยู่บ้านบ่มื้อนี้นะอยู่บ้านเบิดมื้อบ่บ่ได้ไปไสติคันเบิดฝน ปานนี้โอ้ยบ่ได้เข้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มามจังสีมาดอกนุ่งจองกลางนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลีค่ะ คุณน้องลีปทุมก็ทักทายกับคุณศิริลักษณ์ บ่ตีเลยหมองนี้เฮาบ่ตีเลยเฮาบ่ตีเลยเฮาผู้หนึงล่ะคันเคยไปไสอยากไปอยากไป บ่ได้ไปนะมันบ่คักมันบ่แล้วเลย มันคิดบ่แล้วมาแม่แดง กินน้ำแดเด้อจ้าข้าวปุ้น ของมักว่าซั่น <laughs> ฝนตกก็เสีย ข้างนึงแมนอยู่ มันก็มีทั้งคุณทั้งโทษล่ะเนาะ คุณย่าแดง ลบคอมเมนต์จ้าว่าสัน <laughs> ลบคอมเมนต์จ้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่จะเข้ามาได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่ห่มอยู่ห่มอยู่เงาเนาะ ครีเอเตอร์ต้องมีความอดทนทุกอย่างเนาะเพื่อนๆ คุณสวัสดีโอ้ยสวัสดีกับคุณยาพาเลาะนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้องลีกับสวัสดีกับคุณยา มันเลยเป็นเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งมันหนีบ่ได้ค่ะ มีเพื่อนอีกช่องหนึ่งเขาติด สิบคลิปเลยไลฟ์สดหนึ่ง อีหยังเนาะเฮ็ดเจ้าเบิดละบ่บ่อ๋อเฮ็ดขมน่ะบ่ใส่ตู้เรียบ แมวเพชรบูเพชรบูรณ์ค่ะแล่นไปหาลูก ข้างอัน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 หน้านี่ละ ก็แม่นเธอเจ้าของเนาะโอ้ไปไลอยู่แต่เอาออกมาอันเปิดบ้านอยู่แต่หน้ามื้อนี้มีได้เฮาบ้าน ป้าศิริลักษณ์เอ้ย ป้าศิริลักษณ์เนาะคุณเด้อค่ะเด้อกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้นะ เป็นได้ดีไข้แน่ละบ่บ่สบายน่ะ ดูแลสุขภาพเด้อดีดูแลเจ้าของเด้อเพื่อที่สะกอนจังสิไปตำบักฮุงนี่ละ คือสิบ่วิดตำบักฮุงเนาะเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะอาหารหลักบ้านเฮาเนาะ คุณยาแดงผ้าลุยเมานัวโฮมอนกันไปเนาะค่ะเนาะ หักหักแพงแพงกันไว้นี่ล่ะเนาะเพื่อนเพื่อนผู้ไทยก็บ่ได้ไปฮอดแม่บ้านหาแม่บ้านเย็น ค่ะมื้อนี้พ่อสนั่นแม่ผู้ไทยก็บ่ได้ไป แม่ผู้ไทยก็ยินดีต้อนรับคุณดาวเด้อค่ะ คุณดาวก็เป็นเพื่อนใหม่นี่ล่ะคิดว่าเพราะว่าแม่ผู้ไทยบ่ บ่ได้เอาให้เอาบ่ได้เอาเบอร์ให้อันอันอันพ่อแถนบ่หึคือบ่โทรหากัน <laughs> ไปเนาะค่ะเนาะแม่ผู้ไทยอยู่ทางพีละ อยู่ทางอันมุกยโสพีละ ติดเขตชายแดนยโสพี คุณกองศรีสวัสดีค่ะแม่ผู้ไทยจ้าสวัสดีค่ะ แวะมา ยังบ่มีว่าสันพอสนันว่าบ่อึดดอกเนื้อกินพอสนันนั่นแตกจุดๆอยู่ <laughs> พอสนันบ่อึดดอกเนาะ ไม่ต้องเฮ็ดบ่เป็นก็เลยย่างไปหาลูกมันให้มันเฮ็ดให้ ขอบคุณมากมายด้วยค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ หกนาทีค่ะ แม่ผู้ไทยมานี่ก็ได้โหหาสิบหกนาทีแล้วค่ะเพื่อนๆเราอีกได้ประมาณนี้จักหกนาทีหานาทีดีกว่า ลบให้หน่อยค่ะ ว่า เพิ่นลบแล้วค่ะ คุณนวลแม่ผู้ไทยในขณะนี้นะคะ คุณเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ไทยก็บ่ได้ไปฮอดแม่บ้านหาแม่บ้านเย็น ค่ะมื้อนี้พ่อสนั่นแม่ผู้ไทยก็บ่ได้ไปมาหลายว่าซั่นเออจังหน่อยมันมาน้องใจเย็นๆจังหน่อยมันมามันมานี่พะละ <laughs> ข่อยว่าแล้วอย่าอวดกลัว คุณปรางทิพย์จันกลองกำลังรับชมนะคะ คุณปรางทิพย์จันกองสวัสดีค่ะ คุณยาย คุณย่าก็สวัสดีครับ อันแม่กองสีเด้อค่ะเด้อ คุณน้องลี่ปะทุ งมเศร้างมเศร้าอยู่เพื่อนเพื่อนๆเอ้ยว่อยๆจังสีว่าแม่นเบิดฝน คุณแม่ ปางทิพย์เพิ่นว่าคุณปางทิพย์ส่งกำลังใจ